โอเคครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันชิวๆนะครับ ก็เลย มาทำฟาร์มเล่นๆดูนะครับแบบว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันค่อนข้างที่จะกำลังดีนะทุกคนแห่กันมาปลูกผักสวนครัวข้าวโพดกระบองเพชรนะครับ แล้วก็ต้นอ้อยแล้วก็มี ไม่น่าเกี่ยวนะ ใช่ครับก็แบบว่าทำฟาร์มกันเนาะดูดิขนาดแฮมเบอร์เกอร์นะครับไม่ยังมาฟาร์มได้เลยนะทำไมเราจะไม่ฟาร์มนะมา เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันฟาร์มมาเริ่มต้นกันฟาร์มมาเริ่มต้นฟาร์มกันดีกว่านะทุกคนนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่านไม่ออกแปลโอเคผมว่ามันแปลไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าจริงอันนี้หมายว่า seed shop ก็คือ ร้านขายเมล็ดพืชนะครับนี่เรามีตังค์อยู่20 บาทด้านล่างซ้ายนะครับแล้วก็ในมือจะมีเสียมตีบวกนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคครับนี่ก็มีแต่คนที่เขาแห่มาซื้อเสียมเอ้ยไม่ใช่เสียมไอ้เมล็ดนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อบ้างนะนี่เราต้องคุยนะมันจะมีแครอทสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ส้ม tomato ข้าวโพดโอ้โหเมล็ดมันเยอะนะครับทุกคนเห็นไหมเมล็ดเยอะมากแน่นอนเราต้องซื้ออันเริ่มต้นอยู่แล้วนี่อันแรกก็คือแครอทนะครับซื้อมาเลยอันหนึงแล้วจากนั้นก็ให้เราไปที่ รั้วของเรานี่ก็คือตรงนี้นะครับ นี่เราถือ กระป๋องน้ำส้มนะครับกระป๋องน้ำส้มปลูกตรงนี้แล้วกันนะคลิกซ้ายอีกทีแล้วมันก็จะเหมือนขี้นะเหมือนขี้เลยนะครับทุกคนมันปุดขึ้นมาปุดขึ้นมาแล้วก็ เก็บได้เลยใช่ไหมอันนี้คืออะไรเนี่ยโคมไฟเปล่าแล้วเราก็เอามาขายตรงนี้นะครับนี่เริ่ม เอาต้องคุยก่อนเหรอ ขายโอเคได้มา20 บาทมันเป็นการลงทุนแล้วเนี่ยซื้อเมล็ด10 บาทขายได้20กำไร10 บาทเน้นๆโอเคงั้นเราก็ลงทุนจ่อยสิครับรออะไรซื้อเมล็ด3 เม็ดมันปลูกอย่างนี้ได้เหรอฮะ เราไปเก็บของคนอื่นได้ไหม เราเป็นลักของคนอื่นอะ ผมไม่ได้ละโอ้โหเราลักของคนอื่นไม่ได้นะโอเคเราเก็บต้นที่มันโตก่อนแล้วกันนะเราสามารถกด warp ด้านบนนะนี่เรา warp ไปที่ขายเราก็กด sell เพื่อขายนะครับเดี๋ยวเราก็คุยไปได้มา80 บาทถ้าอยากปลูกพืชต่อไปต้องใช้เท่าไหร่50ใช่ไหม50จะได้เป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ โอเคเนี่ยลองซื้อมาสักอันหนึ่งนะแล้วก็ซื้อแครอทไปอีก3อันกลับมาที่สวนเราต่อนะครับเราก็ปลูกแครอทตรงนี้แล้วก็สตรอเบอรี่ตรงนี้ ป๊าบแครอทนี่น่าจะโตไวกับสตรอเบอรี่นะครับดูจากเปอร์เซ็นต์ของสตรอเบอรี่แล้วก็คือขึ้นช้ามากนะ ดูดิอ้าวแม่งหายไปแล้ว เฮ้ย เอ้ย อ้าวทำไงอ่ะแม่งหายไปแล้วอ่ะมันหายไปได้ไงวะหรือว่าผมใช้เสียมขุดเพื่อเป็นการลบวะทุกคนใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคนเออว่ะเราทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้สตรอเบอรี่ต้นน้อย เราไม่น่าเลยโอเคเดี๋ยวเรามาแก้มือที่สตรอเบอรี่ใหม่นะครับทุกคนซื้อมาอันนึงก่อนนะเผื่อพลาดเผื่อพลาดเดี๋ยวสตรอเบอรี่เราจะปลูกไว้ตรงนี้นะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาน้ำมาลดใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะไม่นะทุกคนเราสตรอเบอรี่มาปลูกตรงนี้เลยแล้วกันนะก็ปลูกแครอทข้างๆกันเลยบอกว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนรอบที่แล้วนะอ๋อนี่ไงมันมีอยู่โอ้มันค่อยๆขึ้นนะอ๋อเมื่อกี้ผมเผลอไปใช้จอบขุดไงมันเลยหายขุดขึ้นมาแล้ว 40% โอ้โหแม่งปลูกโคตรนานทุกคนและไอ้พวกที่เหลือเนี่ยไอ้พวกคนอื่นที่เขาปลูกกันเนี่ยคือเขาใช้เวลากันเท่าไหร่วะเนี่ยอย่างเช่น อ้อยเนี่ยต้นอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเขาใช้เวลาเท่าไหร่วะ อ๋อเหมือนว่าสตรอเบอรี่มันจะ ออกเป็นผลปะใช่ไหม ผมไม่ค่อยมีความรู้เลยว่ะไอ้บ้าเอ้ยมาเล่นเกมแต่ไม่มีความรู้อ๋อขายไปก่อนสตรอเบอรี่ขายได้เท่าไหร่อ่ะสตรอเบอรี่ต้นหนึ่ง50อ๋อแสดงว่ามันจะออกได้หลายๆลูกใช่ไหมไม่ออกดอกแล้วอ่ะ เนี่ยมันออกแค่เนี้ยอ๋อมันค่อยๆให้เราเนาะสังเกตได้ว่าไอ้ล่างขวาไม่ใช่ล่างขวาตรงกลางล่างนะครับมันจะมีบอกนะว่าสตรอเบอรี่ของเรามันมีแต่ละชิ้นนี่หนักเท่าไหร่แต่ละชิ้นนี่จะหนักไม่เท่ากันเนาะน่าจะอยู่ที่ความหนักของสตรอเบอรี่ด้วยเนาะถ้ายิ่งหนักก็จะยิ่งขายได้แพง72 บาทโอเคงั้นผมเอามาซื้อเป็นแครอทแล้วกันเนาะสตรอเบอรี่รู้สึกว่ามันจะปลูกได้เรื่อยๆเลยนะเห็นไหมสตรอเบอรี่มันออกดอกแล้วทุกคนดูดิ โอ้สุดยอดเดี๋ยวปลูกแครอทแป๊บนึงนะ อุ้ยแครอททองคำ ใช่ไหมเนี่ย โกแครอท แสดงว่ามันคือแครอททองคำใช่ไหมโอเคโอ้ย ดอกเป็นเมล็ดด้วยเหรอโอ้ยวิบวับวิบวับวิบวับดูสิขายได้เท่าไหร่ ขายแค่อันเดียวพอ300โอ้โหอันเดียว300โอ้โหโคตรแพงอ่ะโอ้โหแสดงว่าถ้าเรายิ่งปลูกแครอทแบบบ้าๆนี่มันก็มีโอกาสได้แครอททองนะสิ งั้นเดี๋ยวซื้อ ว่าผมมี400แล้วซื้อบลูเบอร์รี่เลยแล้วกันไหม
One eternity later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมนั้นเล่นมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็เจอแต่พวกเกษตรกรมือโปรนะครับก็คือแบบแต่ละคนเนี่ยคือแบบว่าแม่งหนักจัดนะครับแม่งแต่ละคนปลูกหลายอย่างเนี่ยคือทำให้แบบคือแบบมันแทบจะเป็นป่าดงดิบนะครับนี่น้องคนนี้เขาใจดีนะครับจะเอาผลไม้ผมอีกแล้วนะดูน้องเขาให้สายไหมผมใช่ไหมมันคือสายไหมใช่ไหมโอ้น้องเขาใจดีว่ะไอ้เหี้ยอ้าวไอ้ฝักบัวหายไปไหนวะ ผมขออนุญาตไปซื้อฝักบัวเพิ่มผมไม่รู้นะครับว่ามันมีไอ้ที่ขายของตรงนี้นะตอนแรกอะตอนที่ผมเล่นไปสักพักมันมีน้องมาแนะนำให้มาตรงนี้นะแต่จริงๆอะผมไม่เห็นร้านนะครับก็เลยรีเกมไปรอบหนึ่งนะนี่ก็คือพอเราซื้อใช่ไหมมันก็จะมี เขาเรียกอะไรอุปกรณ์ นะครับเห็นไหมก็ซื้อแม่งมาเลยนะมันคืออุปกรณ์นะไอ้พวกนี้น่าจะเป็นเอาไว้ย้ายพวกผักพืชผักอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็น่าเป็นรถทำให้ มันโตไวขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวเราลองดูว่าลืมขายสายไหมแต่ช่างมันแล้วกันนะนี่ก็คือต้นแอปเปิลนะครับที่ผมไปซื้อมาปลูกก็ผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะกากนะครับนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสายไหมแอปเปิล ฝักบัวรดน้ำต้องเอามารดอะไรอะป๊อปคอร์นใช่ไหมป๊อปคอร์นผมรู้สึกว่าผมปลูกมาตั้งนานแล้วแม่งยังไม่โตสักทีนะไม่รู้ว่าทำไมนี่คุณสาดน้ำใส่น้องเขาให้ผมอีกแล้วสายไหมใหญ่ <laughs> คือ โอ้โห รับโอเครับไหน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 ก็ไหนไหนแล้วนะไหนไหนก็ไหนไหนแล้วพอก่อน เยอะจัดนะครับกูรับไม่ได้แล้วรับไม่ไหวแล้วนะโอ้อะไรวะเนี่ยมันคือไอติมมันคือไอติมหรือเปล่าโอ้โห คือเอาง่ายๆคือกูแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับสำหรับ map นี้นะก็คือมีแบบว่าเกษตรกรมือโปรเขาเอาผักมาแจกนะไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอรดน้ำกระบองเพชรแป๊บนึงนะกระบองเพชรมันต้องใช้น้ำในการเติบโตป่าวะไม่รู้นะแต่รดน้ำไปก่อนเฮ้ยน้องเขาเอาเสียมมาตีเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราเอา ของทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยแต่ละคนไม่ปลูกกันได้ไงวะกูยังได้ลูกกระต้อยได้ไงเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราลองขายดูนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ป๊าบ โอ้โห โอ้ โห ไอ้เหี้ย กูรวยแล้วนะครับคือแบบโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ย candy อ่ะลองขายดู ได้เท่าไหร่เหมือนจะไม่รับซื้อนะทุกคน โอ้แต่มันเวอร์มาก ขายอันนั้นไปก็คือได้มาแล้ว3 ล้านกว่านะครับคือจุดประสงค์ ของผมคือต้องทำอะไรต่อครับเนี่ยไปซื้อผักเหรอ <laughs> คือแบบว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆนะครับดูแบบว่าคือโอ้โห นะครับคือรวยแล้วนะเลิกปลูกผักแล้วมาทำเกษตรกรดีกว่า รู้งี้รดน้ำให้หน่อยละกันนะครับทุกคนนี่สงสาร ข้าวโพดนะแล้วก็กระบองเพชรด้วยกระบองเพชรอยากโตให้เท่าเขาเห็นไหมมันรู้สึกว่ามันอลังการดีนะเห็นไหมดูดิ เหมือนรุ่นเลยก็มีอะไรอีกอะมันไม่รู้จะต้องทำอะไรอะคือเขาเอาเงินมาให้เราเหมือนเขาเอาเงินมาให้เราแล้วอะไม่ต้องทำอะไรแล้วอะนะรวยแล้วนะและนี่คืออะไร มันคือพืชผักอะไรก็ไม่รู้นะ free seed เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าแล้วกันนะครับเผื่อมีอะไรให้เราซื้อเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างอ่ะผมอยากได้อันสูงๆอ่ะไอแบบ ไอพวกล่างๆอ่ะมันต้องปลดล็อกยังไงอ่ะเราได้ป๊อปคอร์นมาเพิ่มแล้วเราก็ปลูกป๊อปคอร์นไปปาบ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 แล้วก็รดน้ำ กระบองเพชรด้วยแล้วมีอะไรอีกไหมน่าจะยังไม่มีนะ รดย้ำย้ำมันไปย้ำมันไปหมดละ เดี๋ยวไปดูที่ร้าน ซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับว่ามันจะมีอะไรให้เราซื้อหรือเปล่านะโอ้โหแต่ละคนนี่คือเขาแบบว่าปลูกแต่ละอย่างเนี่ยอลังการมากๆเลยนะเรามาดูที่อุปกรณ์นะอุปกรณ์เนี่ยคืออยากได้อันแพงๆอ่ะแต่ว่ายังไม่ปลดสักทีนะ quest นี่มันมีอะไรให้ทำบ้างสตรอ50สตรอเบอรี่แล้วก็แครอทให้เราไปทำอะไรนะเก็บสตรอเบอรี่ได้50อันปะลองดูนะน่าจะเป็นการขายสตรอเบอรี่ได้50อันนะครับทุกคนน่าจะนะโอ้เวียนหัวโอ้ยโอ้ยดอกเมล็ดด้วย โอเคดีเลยจะได้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเอ้ยใครมาต่อกูวะ หนีไปขายแม่งเลยแล้วก็ซื้อเมล็ดเพิ่ม Orange Trip คืออะไรไม่รู้แล้วก็บลูเบอรี่สตรอเบอรี่อีก5อัน แครอทไม่ต้องแล้วก็เอา tomato มาปลูกไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็สตรอเบอรี่อันนี้เป็นบลูเบอรี่เนี่ยบลูเบอรี่ก็ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็สตรอเบอรี่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้กันนะแล้วก็ไปดูที่ quest ของเราต่อสวัสดีครับลุงผมมาส่ง quest อ้าวอ๋อลืมไปว่ามัน complete ใช่ทุกคนคือผมหลอนภาษาอังกฤษนะคือมันคือว่า complete แล้วกูทำทำไมวะเนี่ยโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะคือแบบว่ารวยแล้วนะเกษตรกรที่รวยแบบภายใน10 นาทีนะครับก็คือแบบว่าถ้าสมมติจะเล่นให้หนุกกว่านี้เนี่ยก็คือปลูกเองนะแต่ถ้าปลูกเองก็คือนานนะครับก็เลย มันก็อาจจะสนุกอีกแบบนึงแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมไม่ได้สี่แล้วเล่นชิวๆนะครับมีคนเอาของมาให้ผมก็เอาไปขายนะโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะตอนแรกว่าจะจบเร็วกว่านี้นะแต่พอดีว่ามีน้องเขามาให้ของผมนะครับทุกคนก็เป็นว่า ก็รวยเลยอ่ะรวยเลยเดี๋ยวจะไปถอยสร้อยทองใหม่นะอันนี้สร้อยทองเก่าแล้วนะเดี๋ยวจะไปถอยใหม่แล้วรวยตั้ง3 ล้าน โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเย้ดิเย้โดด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  เย้ เย่โดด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 เย่โดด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 